ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆ โดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับ ในส่วนของวันนี้กระผมแอดมินจอห์น MotoRival ก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตข้อมูลของรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จาก KTM นั่นก็คือ 1290 Super Adventure R ที่ได้รับการปรับโฉมแบบชุดใหญ่และเพิ่งเปิดตัวกันไปสดๆร้อนๆเมื่อคืนของวันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยสำหรับจุดเปลี่ยนใหญ่ๆที่เกิดขึ้นกับตัวมันนั้นก็จะไล่ตั้งแต่ชุดเฟรม ที่แม้จะยังคงเป็นแบบเฟรมแบบโครงเหล็กถัก แต่ทาง KTM ก็ได้มีการปรับสัดส่วนมันใหม่ โดยย้ายตำแหน่งของแนวแกนคอให้เข้ามาสู่ศูนย์กลางมากขึ้นอีก 15 มิลลิเมตร ทั้งนี้ก็เพื่อย้ายจุดศูนย์ถ่วงของตัวรถให้มากดที่ล้อหน้ามากขึ้น เพื่อที่ช่วงหน้าตัวรถจะได้มีความมั่นคงมากกว่าเดิม นอกจากนี้ถังน้ำมันที่มีความจุมากถึง 23 ลิตร ก็ยังถูกออกแบบใหม่ให้เป็นแบบที่อ้อมข้ามเฟรมลงมาอีกที ไม่ได้เป็นแบบที่กองเหนือเฟรมโดดๆเหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์ทั่วๆไป ทั้งนี้ก็เพื่อย้ายจุดศูนย์ถ่วงของตัวรถให้ต่ำลง ผู้ขี่จะได้รู้สึกว่ารถเบาและสามารถพลิกเลี้ยวได้ง่ายยิ่งขึ้น รวมถึงตอนยกรถเองก็สามารถทำได้สะดวกสบายมากกว่าเดิม ส่วนระบบกันสะเทือนหน้าหลังก็ถูกอัปเกรดขึ้นมาเป็นรุ่น X-Pro จากแบรนด์ WP ซึ่งแม้ว่าทาง KTM จะตัดออปชั่นการปรับไฟฟ้าของมันไป แต่ด้วยการออกแบบชิ้นส่วนภายในการเพิ่มช่วงยุบอีกฝั่งละ 20 มิลลิเมตรและฟีเจอร์ในการปรับเซตได้ทุกค่า จึงทำให้มันเหมาะเป็นอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานเชิงบุกตะลุย และแน่นอนครับว่าชุดล้อของมันจะต้องเป็นแบบขอบซี่ลวดขนาด 21 นิ้วทางด้านหน้าและ 19 นิ้วทางด้านหลัง ส่วนระบบเบรกก็แน่นอนครับว่าจะต้องเป็นของ Brembo แบบยกชุดทั้งด้านหน้าและด้านหลัง นอกนั้นในส่วนของเครื่องยนต์ก็จะยังคงเป็นบล็อก V-Twin ลูกเดิม ความจุ 1,301 ซีซีเท่าเดิม แต่อย่างน้อยก็ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้ผ่านมาตรฐานไอเสียระดับยูโร 5 โดยกำลังสูงสุดที่สามารถทำได้ก็จะอยู่ที่ 160 HP ที่ 9,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอีก 138 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาที ซึ่งเท่านี้ก็ถือว่าเกินพอแล้วกับตัวรถที่มีน้ำหนักรวมของเหลว 221 กิโลกรัม ด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่ให้มาในตัว KTM 1290 Super Adventure R รุ่นปี 2021 ก็จะยังคงจัดเต็มเช่นเดิมตามสไตล์ของ KTM ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชุดเซ็นเซอร์ IMU แบบ 6 แกน ระบบ Traction Control ระบบ Stability Control Motor Slip Regulation และ Off-Road ABS System ไม่เพียงเท่านั้นยังมี Riding Mode ให้ลูกค้าได้ปรับกันถึง 4 รูปแบบได้แก่ Street Sport Rain และ Off-Road ซึ่งถ้าหากเท่านี้ยังไม่พอทาง KTM ยังมีโหมด Rally ซ่อนเอาไว้ด้วย ซึ่งทางลูกค้าต้องมาอัปเกรดเองภายหลังนะครับ เพราะว่าระบบนี้เนี่ยจะปลดปล่อยความดิบของตัวรถออกมาอย่างเต็มที่จนหากผู้ขี่ไม่มี skill ที่แข็งแรงมากพอ งานนี้ก็อาจจะเอามันไม่อยู่เลยก็ได้ โดยสำหรับราคาของ KTM 1290 Super Adventure R รุ่นปี 2021 ก็จะถูกเปิดตัวเลขเอาไว้ที่ 5,999 ปอนด์หรือราวๆ 600,000 กับอีก 77,000 บาทสำหรับการวางจำหน่ายในประเทศอังกฤษ ส่วนการเปิดตัวเปิดจองเพื่อวางจำหน่ายในประเทศไทยของเรานั้นณขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลใดๆถูกเปิดเผยออกมาทั้งสิ้น เพราะแม้แต่ 1290 Super Duke R ที่เปิดตัวไปแล้วตั้งแต่ปลายปี 2019 ก็ยังไม่มีการประกาศราคาสำหรับวางจำหน่ายในประเทศไทยของเราเลยมาจนถึงตอนนี้ แต่ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนยังคงสนใจในตัวรถ Adventure Bike เรือธงจากค่ายไร่ส้ม KTM 1290 Super Adventure R รุ่นปี 2021 กันอยู่ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงกด Following และกด See First Fanpage Facebook MotoRival ให้กับพวกเราด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลในครั้งต่อๆไปของมันจากพวกเรา ส่วนในวันนี้กระผมแอดมินจอห์น MotoRival ก็คงต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ